ค่ะตอนนี้ก็มาถึงชาวราศีมังกรกันแล้วนะคะเดือนเมษายนนี้ชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะส่วนผู้ที่เกิดช่วงวันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ก็จัดอยู่ในชาวราศีมังกรนั่นเองใครทราบลัคนาก็สามารถดูลัคนาได้เลยนะคะทีนี้เรามาอัปเดตกันดีกว่าว่าเดือนเมษายนนี้เนี่ยชาวราศีมังกรนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะทั้งเรื่องการเงินการงานความรักสุขภาพแล้วก็โชคลาภนะคะก็ลองมาอัปเดตกันดีกว่าเนาะที่ผ่านมาจะมีเรื่องของคำพูดนิดหน่อยนะคะที่อาจจะไปทำให้คนเนี่ย รู้สึกไม่ค่อยพอใจเราได้นะคะในช่วงที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีมังกรดังนั้นการพูดคุยอะไรต้องคิดให้มากๆจะได้ไม่มีปัญหาอะไรตามมาในภายหลังนะคะโอเคต่อมาเนี่ยเท่าที่หมวยดูแล้วเรื่องการเงินยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะแล้วก็เรื่องของการงานก็ยังพอได้นะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกันแล้วกันนะคะเริ่มจากเดี๋ยวขออนุญาตเปิด สุดท้ายก่อนแบบหนึ่ง เนาะ โอเค ในเรื่องของการเงินที่หมวยบอกว่าไม่ค่อยเด่นก็เพราะว่ามันจะมีปัญหาบางอย่างนะคะคุณต้องระวังเรื่องของความใจใหญ่ของคุณความใจดีของคุณเนี่ยแหละ ที่ จะทำให้คุณมีปัญหาได้นะคะบางทีเงินในกระเป๋าของคุณมีเท่านี้แต่คุณมีลูกน้องของคุณคุณมีคนที่ทำให้คุณเสียหน้าเสียตาไม่ได้อะค่ะคือประมาณว่าแบบ เสียเขาเรียกว่ายอมหักไม่ยอมงอเสียหน้าไม่ได้นะประมาณนั้นคุณก็เลยต้องจ่ายเงินไปเลี้ยงเขาไปทั้งที่จริงๆแล้วเงินในกระเป๋าคุณมีเท่านี้ดังนั้นเนี่ยปัญหาของคุณมันก็จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นนั่นเองนะคะคุณจะต้องจ่ายไปเพื่อคนอื่นนะคะการเงินของคุณในช่วงนี้นะคะเพื่อคนอื่นนะคะเพื่อคนอื่นก็คือ ไม่ว่าจะได้เงินมาเท่าไหร่คุณจะต้องจ่ายออกไปกับสังคมจ่ายออกไปกับ งานต่างๆหรือจ่ายออกไปกับคนในครอบครัวเพื่อนหรือคนมายืมอะไรก็แล้วแต่นะคะดังนั้นเนี่ยบางทีการที่เรายอมเสียหน้าบ้างก็อาจจะทำให้เรามีเงินเก็บก็ได้นะดังนั้นก็ต้องลองดูว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่เหมาะสมมากกว่ากันละกันเนาะแต่ว่าเรื่องของการเงินเรียกว่าไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะต่อมาในเรื่องของการงานนะคะการเดินทางในช่วงนี้เนี่ยนะคะการเดินทางในช่วงนี้ถ้าหากว่าคุณออกไปเดินทางเยอะอาจจะทำให้มีปัญหาบ้างการปิดโปรเจกต์ไม่ได้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะดังนั้นก็หาเวลาอยู่กับที่นะคะคิด วิเคราะห์ แยกแยะให้ดีนะคะการทำงานคิดให้ถี่ถ้วนผู้ใหญ่เขาคอย support เขาให้กำลังใจเราอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลคุณมีหน่วย support คุณมี back ข้างหลังอยู่แล้วแต่เพียงแค่คุณเนี่ยอาจจะเครียดเกินไปบางทีคุณเครียดเกินไปคุณคิดมากเกินไปอุดมการณ์เกินไปบางทีลดลดหย่อนหย่อนปล่อยวางอะไรบ้างมันก็จะทำให้การทำงานของคุณมันโอเคขึ้นดังนั้นการทำงานของชาวราศีมังกรนะคะหมวยก็ให้อยู่ที่ประมาณ 60% เหมือนกันไม่ได้โดดเด่นมากแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่แค่คุณแก้ไขในเรื่องของความเครียดของคุณมากเกินไปหรือว่าความยึดติด นะคะบางทีเนี่ยผลเนี่ยในอดีตมันไม่ดี ในคราวนี้ที่คุณทำมันอาจจะดีก็ได้นะคะแต่ถ้าคุณยึดติดว่ามันจะไม่ดีตลอดไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่นะคะอยู่ของอย่างนี้มันอยู่ที่เวลาแล้วก็จังหวะที่มันเหมาะสมนั่นเองเนาะ ต่อมานะคะก็คือในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักในช่วงนี้จริงๆแล้วนะคะก็ให้ระวังเรื่องของปากเสียงการขุดคุยอดีตขึ้นมาพูดกันนะคะการพูดคุย กันเยอะๆนะคะแล้วทำให้เข้าใจผิดกันได้นะคะอันนี้อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีมังกรนะคะให้แยกไปอยู่คนเดียวบ้างก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณทำอะไรผิดคุณต้องแก้ไขปรับปรุงตัวเองยังไงนะคะในช่วงนี้มันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงมีโอกาสแทรกแซงได้เยอะนะคะก็บางคู่เนี่ยถ้าหากรุนแรงมากเนี่ยอาจจะแบบแยกกันอยู่ไปเลยก็มีเหมือนกันนะคะในช่วงนี้ของชาวราศีมังกรดังนั้นก็เป็นอะไรที่ต้องระวังในเรื่องของคำพูดให้มากๆเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของความรักมันก็มีนะคะมันมีแต่มันไม่ได้หมายถึงว่ามันเป็นเรื่องของมือที่สามมันจะเป็นเรื่องของความคิดกระบวนความคิดทัศนคติที่มันไม่ตรงกันหรือคำพูดที่มันไม่ได้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะตรงนี้มันจะทำให้ไม่มีความสุขดังนั้นเรื่องความรักของชาวราศีมังกรต้องระวังในจุดนี้ให้มากๆจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่ว่ามันไม่สำคัญน่ะมันอาจจะสำคัญมากสำหรับคู่คุณก็ได้นะต่อมาสำหรับคนที่มี คนคุยอยู่แล้วนะคะก็ช่วงนี้ก็คุยกันไปก่อนละกันเนาะยังไม่ต้องตัดสินใจอะไรมากเพราะว่า ถ้าคุณรีบตัดสินใจคุณอาจจะตัดสินใจผิดก็ได้นะคะมันมีบางอย่างที่คุณยังต้องศึกษาเขาให้มันมากขึ้นนะคะการพูดคุยในช่วงนี้มันอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้าง อาจจะตรงใจคุณบ้างนะคะแต่ว่าบางทีคุณก็ต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจใครสักคนหนึ่งอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจแล้วกันเนาะคนนี้อาจจะยังไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะหรือว่าถ้าเขาใช่ก็ขอให้คุณ เรียนรู้เขาอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดสนิทช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงที่คุณควรจะต้องโสดอยู่นะคะก็ยังไม่มีใครเข้ามาที่แน่ชัดนะคะยังไม่มีใครเลยที่เหมาะสมกับคุณในช่วงนี้นะคะอาจจะมีได้คุยบ้างแต่คุณก็ไม่ชอบหรือคุณปิดกั้นอะไรบางอย่างอยู่ ก็ถือว่ายังไม่โอเคนะคะคุณยังมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันคาใจอยู่อะเนาะดังนั้นบางทีการเปิดใจของคุณมันยังไม่ 100% เต็ม ก็ถือว่ายังไม่ใช่ช่วงที่ดีของคุณสักทีเดียวนะคะสำหรับชาวราศีมังกรความรักไม่ได้เรียกว่าเด่นเนาะโอเคต่อมานะคะก็คือจะเป็นเรื่องของสุขภาพค่ะระวังเรื่องของปวดหัวนะคะปวดเศียรเวียนเกล้าเข้ามาให้เห็นนะคะก็ถ้าใครเป็นไมเกรนอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีอาการกำเริบได้เดือนเมษายนอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นมีคนเข้ามาทำให้คุณเครียดมากขึ้นปัญหาอาจจะเกิดจากผู้ใหญ่แล้วคุณก็เครียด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 แล้วมันก็มาทำร้ายสุขภาพร่างกายของตัวคุณเองดังนั้นตรงเนี้ยมันอยู่ที่ตัวคุณเองเนาะถ้าคุณเอามันมาใส่ใจใส่หัวสมองคุณก็จะนอนไม่หลับคุณก็จะนอนกว่าจะนอนได้ก็ลำบากมากๆเลยนะคะก็ดูแลสุขภาพให้มากๆแล้วกันเนาะช่วงนี้ในเรื่องของความคิดเรื่องของความเครียดแล้วก็เรื่องของไมเกรนนะคะโอเคต่อมาสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องของโชคลาภนะคะเรื่องของโชคลาภ ก็มีเรื่องของเงินเข้ามาบ้างนะคะแล้วก็ มันไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า คุณก็มีเงินนะคะมีโอกาสที่จะได้เงินจากคนหรือว่าจาก ถ้าเอาง่ายๆเลยถ้าคุณเนี่ยได้ไป เจอลอตเตอรี่ กับคนตาบอดผิวคล้ำนะคะคุณก็ลองให้เขาจับมาให้คุณแล้วกันเนาะถ้าเขาให้คุณให้เขาจับมาเผื่อจะได้เงินเล็กๆน้อยๆมาช่วยบรรเทาการเงินของคุณที่มันไม่ดีขึ้นก็ได้นะคะประมาณนั้นนะคะ บทสรุปโดยรวมแล้วจริงๆแล้วที่โดดเด่นน่ะมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นสำหรับชาวราศีมังกรแต่ว่า เรื่องของความรักอาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะคะเรื่องของโชคลาภเนี่ยหมวยว่าน่าจะเด่นสุดแล้วสำหรับชาวราศี มังกรซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ โดดเด่นขนาดนั้นจริงๆนะคะถือว่ากลางๆแล้วกันสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนเมษายนเนาะก็เอาใจช่วยนะคะแล้วก็สู้กันต่อไปนะคะหมวยเชื่อว่าเดือนหน้ายังไงชาวราศีมังกรต้องดีขึ้นแน่นอนเนาะตอนนี้ก็หมวยก็ต้องขอลาไปก่อนแต่ก่อนจะลากันก็อย่าลืม Subscribe ที่ตำหนักดวงให้หมวยหน่อยนะตำหนักดวงให้หมวยหน่อยละกันนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะติดตามหมวยก็นี่เลย Facebook หมวยโกการ์ดนะคะตามชื่อเลยนะคะหรือว่ามาที่ LINE แอดถ้าใครอยากจะดูดวงเป็นส่วนตัวนะคะจะมีค่าครูนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์นะคะถ้าใครอยากจะจองคิวก็แนะนำเป็น LINE แอดดีกว่านะคะเพราะว่าน่าจะตอบได้สะดวกกว่าเนาะเอาเป็นว่าตอนนี้หมวยก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันราศีกุมคลิปหน้านะคะตอนนี้ขอลาไปแล้วบ๊ายบายค่ะ